ไปดูไปส่งหน่อยดิ
แต่ลุงจะไปไหนครับ
อ๋อไปเลยไปกับแจ็ค ไอ้เหี้ยโดนแทงทะลุขี้ขวาอย่างงงเลยรถบัส
โอเค
ลุงครับลุง
ครับ
จบถ้าจบ story แล้วลุงคุยกับผมหน่อยได้ไหมอ่ะผมอยากปรึกษานิดนึงอะลุง
พูดมาเลยว่างอยู่
มันเรื่องการทำงาน
ตอนนี้ขอกาแฟก่อนขอกาแฟก่อน
พี่เอากาแฟให้ผมพี่อย่าพูด
955
955 955ไปให้ มีกาแฟไหม
หนูไม่มี
เดี๋ยวหาให้ครับลุง
มีกาแฟปะ
มีครับผมมี
ขอนะ กับสเปรย์มีสเปรย์ด้วยไหม
สเปรย์ผมไม่มีอ่ะ มีแต่กาแฟครับ
เอากาแฟ
นี่ครับ
ครับ ว่า
มิว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
มิว
แป๊บนึงพี่เฉินพี่ไปก่อน ลุงครับ อันนี้ผมคุยเรื่อง เกี่ยวกับการทำงานข้างนอกได้ไหมอ่ะ
ครับ ว่ามา
อันนี้ผมจริงจังเลยนะลุงคือช่วงเนี้ยผม ที่บ้านผมอ่ะเขาโดนฟ้องอ่ะลุง มีอะไร มัน แล้วเรื่องเงินการใช้ไฟฟ้าที่บ้านผมต้องเป็นคนจ่ายเองหมดเลยลุงความมีอะไรแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ ผมจะบอกว่าผมคิดคำพูดกับลุงมันเยอะมากเลยอ่ะ ผมลืมไปแล้วแบบว่าลุงพอจะมีใครรับคนทำงานไหมครับช่วงนี้ผมไม่มีเงินเลยอ่ะ
รับคนทำงานไม่มีเลยดิ
ไม่มีเลยเหรอครับ
ใช่ หายากมากต้อง
ใช่ครับ
พูดยากมาก
หายากมากครับลุง
ผมโดนกดดันหลายทางมาก stream ผมว่าไม่มีคนดูอะไรอย่างเงี้ยลุง
ไม่เกี่ยวต่อให้มีคนดูก็ไม่ได้เงินอยู่ดีครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีคนดูแบบไม่มีเลยแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะทำไปทำไมอย่างเงี้ยลุง
มันคืองานอดิเรกอะ ต่อให้ไม่มีคนดูก็สุดท้ายอะสมมตินะผมมีคนดู300สุดท้ายแล้วก็เลี้ยงปาก เลี้ยงท้องไม่ได้ครับคือการทำงานอย่างเนี้ยมันต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆครับมันไม่ใช่แบบเฮ้ยกูเริ่ม stream คนดูกู300กูต้องได้สัญญานะมันไม่ใช่ครับมันต้องพิสูจน์ประมาณ2-3 ปีอะ อย่างต่ำ มันไม่มีทางลัดอะ
ครับลุง
นอกจากทำงานอะ
ลุงไปดีกว่า
โอเคครับลุงขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับ
เนี่ยครับลุงเสียงรถผม
แปลกว่ะ มันต้องเอาเสียง R35 มาใส่ มันไม่ใช่เสียงนี้ R35 มันไม่ใช่เสียงนี้เว้ย
แรงไหมครับลุงว่าแรงไหม
เสียงมันแปลกๆว่ะ ตอนนี้พากูไปซื้อสเปรย์ก่อน ต้องอาบน้ำ ใช่น้องๆเราก็แย่เหมือนกันครับ ผมให้งานได้ไม่กี่คนเอง ถ้าผมมีรวยพันล้านอะจะช่วยหรอก อยากมีพันล้านนะ ผมจะช่วยคนทั้งประเทศเลยเฮียถ้ามีพันล้านแบบใช้เงินแบบว่า แบบไม่มีวันหมดอ่ะไอ้เฮียอยากให้คนมาคุยตะกี้เนี่ยเอาไปเลยเดือนละ30,000กูให้มึงเลย ให้กูซื้อสเปรย์ก่อนดิแจ็ค กูจะตาย
ให้เวลา
เอาเหรอ
แถวว่า
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
แถวบ้านมัน
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
แถวบ้านมันมีว่า <laughs> ลุงเฮียแม็กมาโคมาสเตอร์แม่งอย่างหลุดอ่ะแม่งพูดไม่หยุดอ่ะมาโคลั่นจัด
อะไรวะ ใช่เหรอ
ลุงต้องฟังหมอแม่งพูดไม่หยุดอ่ะเพื่อนมันต้องห้ามอ่ะ
ผู้หญิงมัน แม่ผู้หญิงมันเยอะไม่อยากฟังไง
ปั๊ม
มันมีผู้หญิงคนหนึ่งพูดไม่หยุดเลย
ยิงแล้ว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 รอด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 
ปั๊มวิสาดอะ
ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าวอ ใช่เมื่อก่อนเนี่ยคือตอนเนี้ยธุรกิจมันแย่ไปหมดเลยเว้ยผมว่านะอย่างอ่ะยกตัวอย่างตอนเนี้ยแบบิกใช่ไหมแบบิกผมซื้อตัวละแสนมาใช่ปะตอนเนี้ยขายได้6-7 หมื่นเองนะเห็นปะราคามันลงนาฬิกาอย่างเงี้ยก็ลงแบบวบๆเลยทุกอย่างมันกำลังลงหมดเว้ยเหมือนประมาณแบบ คนมันโดนกันเยอะอะมันก็เลยลง
ล่วงดิ
ลุงเล่นครับลุงเล่นเลยเล่นลุงเล่นเลย เดี๋ยวให้ลุงเล่นลุงมีมาเชให้ลุงเล่น
สวย
ตาย
อ่านไปแล้วเหรอ ห่อได้ห่อเลย
มันไม่ทันแล้ว
ห่อได้
เวลาไม่
อ๋อเวลามันทันแล้ว
มันโดนเละมันโดนเละลุงมันโดนเละ
อะไรนะไทยรวยอันดับคนไทยเหรอ
เอ้ยหน้าบ้านได้3เคสอะหน้าบ้าน
คนไทยคนรวยเยอะนะจริงๆอ่ะ
4เคสได้ห่อด้วย
คนรวยเยอะนะ ดูดิยกตัวอย่างนะโรงแรมวันละ30,000อ่ะเขายังไปนอนกันเต็มทุกห้องเลยอ่ะคนไทยรวยเยอะ แต่คนไม่มีเยอะกว่าธรรมดาอยู่แล้วครับมันพูดยากของแบบเนี้ย
เอาเวลาไม่ทันแล้วนี่ว่าห่อไม่ได้แล้วนี่ว่าห่อไม่ได้แล้วห่อไม่ได้แล้ว ตีโรงพยาบาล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 
เอาง่ายๆเว้ยทุกอย่างแม่งแพงเว้ยแต่ของแดกของอะไรแม่งราคาแบบขึ้นเอาขึ้นเอาอะเนาะ เอาจริงอะ ไปช่วยเคสดีกว่าไหมเคสจะ
รอไปโรงพยาบาล
เคสจะเอ๋อแล้ว
ดีกว่าด่าไปที่โรงพยาบาลดีกว่า
มึงต้องไปช่วยเคสก่อนปะ เคสก็เอ๋อแล้วนะ
ครับลุง ครับลุง
ไปช่วยเคสก่อนดีกว่า
เคสเหรอ
ใกล้เอ๋อแล้วปะ
หมดแล้วเนี่ยครับ
ใช่เหรอ
หมดเคสแล้วหรือเปล่า
ค่าแรงปกติเท่าไหร่นะวันละ300เหรอวันละ300หรือ200วะ300ค่าข้าว60ค่ารถอีก40หรือว่าโอ้โห335 350โอ้โหกินข้าวเท่าไหร่อะ2มื้อ ข้าว50 50วันหนึ่ง100หนึ่งค่ารถเดี๋ยวตีไปเลย200เหลือเก็บ150ลงดิรออะไรอะ
ลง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  มึงจะทำไมล่ะไอ้เหี้ย
โดนยิงใครยิงวะ ตำรวจยิงบอล ไม่ใช่ตำรวจพวกมัน มึงไปทำมีดดีกว่าไหมบอลมีดโหดกว่าเยอะเลยนะไอ้สัตว์มึงนี่คือมีดโนหนึ่งนะบอล
ยาหมดยาหมดไม่มียาปะขอยาแน่ขอยามาทางนี้หน่อยแน่ ไหม
ตายตาย โคตรจอกอ่ะสนับอ่ะ
ไอ้เทียใครชุบชุบเดี๋ยวยิงให้
ชุบอยู่ชุบอยู่กี้กี้กี้ยิงกูกี้กี้
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมาอีโมตัวนี้หน่อย
แจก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 น้องพี่แจกน้องพี่แจกน้องพี่
โวยเอ้ยกูฆ่าเพื่อนไป2คน
แทงแล้วนะไปแทงแล้วนะออกจากบ้านนะครับ
จับเมย์ครับจับเมย์เลยครับ
จับเมย์ออกจากบ้านนะครับออกจากบ้านครับ
จับเมย์เลยครับ
เอาตำรวจ
เฮ้ยคีปจะเอ๋อคีปจะเอ๋อ คีปตายกระโดดลงไปสวยตกลงไปแล้ว
เอาตำรวจ
ตำรวจกูโหดสุดแค่นั้นแหละตำรวจกูโหดสุด ตำรวจกูโหดสุดตำรวจกูโหดสุดตำรวจกูเก่งสุด ถ้า
ชุบเพื่อนอะไรมาหน่อย
โอ้ยตำรวจไหว ดูดิตัวเดียวมันยังไม่ตายเลยเหี้ยมันกดขี้ขวาอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ยตำรวจอ่ะ กดขี้ขวาใส่เกาะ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  ดูดิเห็นปะดูแทงอ่ะลุมอยู่นั่นอ่ะถือปืนอยู่คนหนึ่งอ่ะเห็นปะ นี่ไง นอกจากไม้อ่ะ ไม้เท่านั้น โอเค
แต่พี่เอามุมอัพพี่มุมอัพพี่เปิดพอพี่เปิดลงมาพี่
เพื่อนดิมึงชุบเพื่อนดิ
พี่เปิดอย่าปาพี่อย่าปา
ตำรวจไม่จับเลยตำรวจ
จุ๊บนุก
โอ้ย
ยิงเพื่อนดิ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยกล่องชุบหมดกล่องชุบหมด ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ไปก่อนตัวนี้ไปก่อน
ชุบอีกหน่อย
ตัวนี้ไปก่อนตัวนี้
ไอบอลรับกูด้วยข้างล่างบอล บอลบอลไอบอล
ชุบไปชุบไปชุบไป ลงดิพี่
ผมไม่เคยปล่อยให้ลุงผมต้องตายกูลง
รถมันล็อกเหรอวะ
มึงจะล็อกกับเฮียอะไรสัตว์
แม่งไม่ล็อกเมื่อกี้แม่งก็เตะดิ
ลบ มึงมีเกาะนะพาไปซื้อของเลย
ตายอ่ะปืนตายอ่ะ ต้องแบบ สวยพี่สวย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 
กูบอกมึงแล้วเฮียจะลงมาหาพ่อมึงไอ้สัตว์
หลบเลยหลบเลย
กูก็คืบแม่งหรอกมึงนี่ไปไกลต้นตีนไป
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วหลบเลยหลบเลย
กูจุบแล้วไอ้เชี่ย
โอเค
มึงก็มาดิโอ้
มึงก็มาดิ
โอ้ควายอะไรสัตว์มาดิ นี่บอกไปหมด
เราตายหมดปะไปส่งกูหน้าบ้านมาดิกูจะไปช่วยเพื่อน เราคะแนนนำป้าบอล
น่านำอยู่ครับลุง
เพื่อนนี้เดี๋ยวจอดกูลงนี้นะ โอ้ยเฮีย
ลุงไปเถอะลุง ลุงอยากจะพูดว่าช่วยเพื่อนอะไรเราไปดีกว่าแล้วลุงนะ
ตาม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตามไปดิถ้ามีปัญญาแค่ยิงนั้นแหละ
พี่วันปืนตัวแปดที่ยิงส่ง
ไอบอลเกาะคุณใส่ได้50ตัวแทบไม่เข้าเลเบลเลยนะบอล
ผมอยากกระทำอย่างนั้นอยู่ครับลุงผมเสีย500,000นะผมน่าจะได้ประมาณ
ว่า มึงทำมีดดีกว่าเว้ยกูว่าสนับมันปัญญาอ่อนกิ๊กก๊อกอะ
เฮ้ยลุงอย่าพูดอย่างนั้นผมดันหมดไปตั้ง90 ล้าน
ก็ไปทำมีดดีกว่า มีดเฟี้ยวกว่าเยอะเลย มีดน่าจะหมดไม่เยอะด้วยน่าจะไม่หมดไม่เท่ามาเชอะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
มาเลยลงมาเลยคนจริงครับไม่น่ายิงอยู่บนรถอย่างนั้นหรอกกิ๊กก๊อก
มาดีมาดีจุกมาดีจุกมาดี
ลงมาดิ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  ลงมาดิเดี๋ยวจัดให้เลยมาลงมาดิมา มาดิ มาดิ ลงมา ลงมาไปไหนล่ะลงมาโอ้โหกระสุนรวยจัดอ่ะ
เอาพี่เราไปเติมก่อนพี่เราไป
เดี๋ยวกระสุนก็หมดครับลงไปไปอย่างนั้นแหละ ยิงไปก็เท่านั้นอ่ะยิงไปก็ไม่กล้าลงมาบวก
ไล่ชนมันนี้ไล่ชนมันนี้มึงไล่ชนมันนี้ไล่ชนมันไล่ชนมันไล่ชนมัน
ตอนนี้
นี่ไอสัตว์ เก่งก็มึง
โอ้มาฉีกแล้วโอ้
สวัสดีลง
เต็ม
ครับเดี๋ยวก็ตายแล้วลุงเดี๋ยวก็ตายแล้วสภาพนี้เดี๋ยวก็ตายแล้วลุงสวยแล้วลุง เข้าไปอยู่ในกรงต่อไป จะมาบวกอะไรนักหนาวะ ผมต้องเข้าเลเวลบ่อยกว่าลุงเกาะแม่งมี10 ตัวแป๊บเดียวหมด ตอนนี้ทำได้
กล่องท้ายนะบอลกล่องตัวพี่กล่องท้ายนะ
ผมเลข80ครับ
ผมครับ
เวลาใส่ในตัวได้เยอะแล้วมันรู้สึกดีว่ะไอ้เหี้ย
เกินไปกล่องตัวพี่กล่องอ่ะ กล่องหมดนะ
ลุงให้ผมพาแววลง
ไปเลยไปเลยไปด้วยกันเลย เนี่ยใจเอ๋อแล้วเนี่ยอยู่เขาเนี่ยบอล บนเมืองบนเลยอ่ะ เจอเพื่อนไหม เพื่อนไปด้านหลังแล้วไปด้านหลังแล้วปะ ชุดตำรวจดิชุดตำรวจดิ
บอล
หมอไล่ชุดตำรวจหน่อย
เอ้ยฮันเตอร์ โทษโทษโทษโอ้เชี่ย
บอลตายเดี๋ยวบาดกูก็ได้ ตำรวจอยู่หรือเปล่ายิงแล้วลง
ไม่อยู่ ลูกกระสุนกูหมดลูกกระสุนกูหมดให้เพื่อนยิงลูกกระสุนหมด
กลับโดนเลย ได้ลงชุบได้ชุบได้ชุบได้
ไปยิงเพื่อนให้หน่อยยิงเพื่อนให้หน่อยยิงเพื่อนให้หน่อย บอลบอล
ทุเรศไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงตาเขไปไอ้สัตว์ เหี้ยยิงใกล้ๆยิงไม่โดนเลย
มันตามเรามาเหรอ
เพื่อนเราครับลุง
อ๋อ
เพื่อนเราทั้งนั้นเลยเราต้องไปดักหน้าบ้านลุงมันกำลังจะเข้าบ้านลุง เรากำลังเข้าบ้านเนี่ยเพื่อนเรารวมอยู่แถวหน้าบ้านมันเพื่อนเราเยอะลุง เข้าไปแล้วลุงเข้าไปแล้วลุงเข้าไปแล้วลุงตำรวจกำลังนัวอยู่ครับลุง
ขอร้องอย่าชนครับ
ลุงหลังบ้านเลยลุงเดี๋ยวผมไปปาดชุบศพเองลุงหลังบ้านเลยหลังบ้านเลยหลังบ้านเลยหลังบ้านลุงหลังบ้าน
หมอฟื้นหมอ
ลุงกันหน่อยลุง
กันอยู่กันอยู่ ในการลุงให้ ชุบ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  ตัวนี้ชุบตัวนี้ชุบ
คุยเลยอ่ะ
พี่จะกระจอกไอ้เหี้ย โง่
วิ่งไม้เหี้ยอะไรวะติดผิด แตก
ตายเด้งครับผมตายเด้งครับอย่านอนนิ่งครับตายก็เด้งครับ
ระวังมามันไปตีนะ
วาย
ได้ลงปกติลง
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้
ได้เยี่ยเหลือนบอลในสัตว์ ไหนสัตว์ไอ้เหี้ยบอลไอ้สัตว์เจอกูยาวๆมึงอะมาดิเหี้ยบอล กูไอ้บอลกูไอ้เหี้ยบอลไอ้สัตว์สนับฟรีไอ้เหี้ย
เวยเล่นสนับ
กูลงบ้านเอากูยังไม่ลงเลยมีปัญญาดันบ้านสนับไอ้ทุเรศไอ้สัตว์มีปัญญาดันบ้าน
กูมีปัญญา
มีคุยอะไรมีคุยอะไรมีคุยอะไร
มีคุยอะไรเหี้ยบอล
มีคุยอะไรมึงมาดิกูให้มึงได้ทุกตัวไอ้สัตว์มาดิเหี้ยเลือนไอ้เจ็ดเลือนไอ้เหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ย
อยู่เลยไอ้เหี้ย คุยอะไรคุยอะไรไอ้สัตว์คุยอะไรคุยอะไรไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไง
กูตายปะกูตายปะไอ้เหี้ยกูตายปะไอ้ทุเรศไอ้สัตว์ฮะกูตายปะไอ้เหี้ยกูตายไปคุยไอ้สัตว์แกงใต้ตีนไอ้เหี้ยสีแดงบารมีคนอื่นไอ้เหี้ยไปก่อเขาใส่ไอ้เหี้ยมึงแย่งเอาเองเป็นป่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูใส่สีแดงให้ดูป่ะแล้วมีปัญญาแย่งไหมมึงอยากลองไหมไอ้สัตว์อยากลองป่ะเวลากูใส่อ่ะฮะ
ด่าสุดจริง
ตัวป่ะมึงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยด่าสุดจริง ด่าสุดจริงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยด่าสุดจริง
ไหวอะไรมึงไหวป่ะไอ้เหี้ยมึงดูเพื่อนมึงเลือดตายเป็นผักเป็นปลาเนี่ยมึงดูด้วยไอ้สัตว์ไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ย
นี่ไงควาย
ชุบพี่บอลไม่ต้องชุบ
ยิงไอ้ไดนี่ยิงไอ้ไดนี่ไอ้ไดอยู่บนรถยิงไอ้ไดนี่ยิงไอ้ไดนี่
อุ้ยไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเหี้ยเพิ่งเดินโดนดับต่อย เจ็บที่ผาย ช่วยบอลเดี๋ยวกูชุบเองชุบยัง ชุบใครวะเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเสี่ยวที่ไหนแพ้มากูเลย
เฮ้ยมาช่วยกูหน่อย สวย
ไอ้กูเจอหน้านะไอ้สัตว์กูก็ทืบให้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยด่าเสียจริงไอ้สัตว์ด่าเขา
อะไรไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศ
ด่าไม่มีปัญญาแย่งสูตรไอ้เหี้ยอย่างแรงอ่ะ
เอาไอ้เด็กเหี้ยนี่ไอ้เด็ก
เราชุบกัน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  เราชุบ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 
ชุบตำรวจแล้วชุบตำรวจยิงกูหน่อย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 ด้านซ้ายด้านซ้าย สวยตำรวจเกิดมาตำรวจได้เดี๋ยวชุบแล้วชุบตำรวจแล้วหัวส้มอ่ะหัวส้มเกิดมาล่าอาละวาด เกิดมาล่าอาละวาดแค่นั้นแหละเกิด สองรอบ
จะได้ออกมาไอ้สัตว์
ไอ้บอลก็มาด่าข้างในบอลบอล
เลยหรอไอ้สัตว์
ด่าข้างในข้างในไอ้คนด่ามึงอยู่ข้างในบอล
ตัวไหนอยากตัวไหนมันอยากมีเน
อยู่ข้างในอ่ะอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ตัวไหนแพ้มากูเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไอ้สนับบวกห้าไปไหนวะ มานี่ดิ
ขบกูหน่อยขบกูหน่อยขบกูหน่อย วิ่งถือปืนทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ทำไม่ได้อย่างปากเลย
เฮ้ยผมชุบตำรวจอยู่แทงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ตลอด
โทษครับโทษ
เข้าวอด้วยตำรวจตื่นแล้วเข้าวอด้วย
เหี้ยไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกมึงนะ กูเล่นเงียบๆนะ
อเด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 เหี้ยเจอระเบิดเวลาของลุงแม็กไอ้สัตว์เอาดิ เอาดิ
เสี่ยวเหี้ย เดี๋ยวตลกไอ้สัตว์มึงเจอกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์ เหี้ย
cover อยู่ cover อยู่ cover
แน่นอนแน่นอน เขาไล่แล้วเขาไล่แล้วเขาไล่แล้ว
ครับไม่เอาเลยครับไม่เอาเลยครับ
โอเค
บ้านหลังบ้าน
เที่ยวเที่ยวจดเที่ยว
เจโป้อยู่วอตลอ
ไม่ออกเลยนะ
ก็ เห็นไหมมีคนลืมมึงแต่กูไม่ลืมมึง แต่ว่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยตำรวจใจร้ายใจดำจังวะไอ้สัตว์กูสาชุบให้ไอ้เหี้ยแล้วก็แทงกูแล้วกูไม่ชุบกูด้วยนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยที่หลังกูไม่ชุบแล้วนะกูจะปล่อยให้มึงแบบอยู่งั้นนะ
ลุงโดนตำรวจฆ่าเหรอครับ
เออกูสาชุบตำรวจให้ไอ้เหี้ยทำนิสัยน่าส้นตีนชิบหายเลยไอ้สัตว์ บอลอยู่ไหนบอลบอลบอล
รู้ สปอยเลอร์ไปเลย
บอลไปไหนวะ จะไปหมดไรสัตว์ไม่มีใครรอกูเลย เห็นนะมันเห็นไหมครับคุณตำรวจ ผมจะกระโดดลงไปแล้วผมก็เอามีดเสียบมันได้ปะ น่าจะเกินไปวะ ไอ้บอยบอลมารับให้กูหน่อยดิอยู่บ้านเนี่ยบอยบอลมารับหน่อยดิ
ได้ไอบอลมารับลุงแม็กหน่อยดีหน้าบ้าน